สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับช่องมังงะแปลยันหว่างกันนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า กลับบ้านเถอะนะครับคุณอาคัตสึนะครับ งั้นผมขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนที่ผู้แปลผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ฝากไปกดติดตามกดดูกันด้วยนะครับ อ่ะ ว่าแต่นายทำไมต้องบอกแต่ว่าแต่รำคาญตลอดเลยอ่ะ ฮะ นายกลัวว่านายจะเป็นคนไม่ดี ที่เป็นคนเทเพไร้การรับผิดชอบใช่ไหมล่ะฮะ ถ้าอย่างนั้นนายก็มองฉันเป็นพวกแบบนั้นนะสิ ใช่แล้วครับเจ๊ เจ๊เป็นแบบที่ว่านั้นเลย ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้านายใช้คำหยาบคายต่อฉันเมื่อไหร่ นายต้องให้ฉัน100 เยนนะ เข้าใจไหม ฮะ ถ้าเจ๊แกจะเล่นแบบนี้จริงๆ เงินเก็บทั้งชีวิตของผมได้หมดไปก่อนแน่ๆเลย อ่ะนี่มันคือวิธีกระโชกทรัพย์แบบใหม่ เธอก็รู้ว่าเราพูดแบบนั้นไม่เป็น นี่นา อ้าวโอยามะอย่างเงียบสิ แบบนั้นก็เรียกว่าโกงนั่น ปีศาจไม่ได้หรอกนะครับ คุณอาคัตสึ อ้าคุณงั้นเหรอ งั้นเสียไป100 เยนแล้วนะนะ เขาว่าอะไรล่ะนั่น ดูน่าอายชะมัดเลย พูดออกมาไม่ได้เลยเว้ย อ่ะแต่ถ้าว่าถ้าเราได้พูดออกไป มันต้องตอกหน้าเธอได้แน่แน่เลย บางทีถ้าเราได้พูดออกไป มันอาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ทำให้เรามาได้ฝ่ายมันควบคุมเธอได้บ้าง ก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านไปเลยนะ คุณอาคัตสึ อาคัตสึเอ สงสัยจะยากเกินไปสิท่า พ่อโอยามะคุงคงจะอยู่กับผู้หญิงแบบปกติไม่ได้ใช่ไหมฮะ เออ มันก็ใช่นะ ต่อให้เป็นผู้หญิงคนอื่น ผมก็พูดเป็นแต่แบบคนกันเองนั่นนะครับ มันก็แค่กับคุณอาคัตสึอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมใช้คำสุภาพด้วยนะ ช่างไม่รู้อะไรมั่งเลย ถ้าเธอเผลอโกรธมากไป กูตายแน่เลยนะไอ้สองเอ้ย ตายแน่ๆเลยนะเรา อย่างนั้นเหรอเนี่ย คุณอาคัตสึครับ หุบปากเลยนะ ไปตายซะก็บอกแล้วไงว่าห้ามใช้คำสุภาพไงล่ะ เออ แล้วนี่ตูเผลอไปทำอะไรให้เจ๊แกหงุดหงิดเข้าให้อีกแล้ววะเนี่ย แต่ทว่าถึงเธอจะดูโกรธผมแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่ยอมกลับบ้านอยู่ดีนี่นา แล้วก็จบลงแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือมังงะที่ผมจะลงทำนะครับ จะทำมาลงนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เสียงอาจจะดูผิดเพี้ยนหรืออ่านผิดมากไปหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ